คนส่วนใหญ่ทำงานหนักแทบตาย แต่เหมือนวิ่งวนอยู่กับที่ เหมือนมีกำแพงบางๆที่มองไม่เห็นคอยกั้นไม่ให้เราไปถึงฝัน ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้นแปลว่า คุณอาจกำลังติดอยู่ใน The Matrix หรือโลกเสมือนจริงที่สร้างขึ้นโดยจิตใจของคุณเอง ลองนึกภาพดูว่าถ้าชีวิตของคุณคือวิดีโอเกม ที่คุณสามารถควบคุมตัวละคร เลือกเส้นทางและกำหนดชะตาชีวิตของตัวละครนั้นได้ คุณจะเล่นเกมนี้อย่างไร คุณจะเลือกเส้นทางที่ง่าย ปลอดภัย แต่จืดชืด หรือคุณจะเลือกเส้นทางที่ท้าทาย ตื่นเต้น และนำไปสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ Neville Goddard ปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณ เชื่อว่าชีวิตของเราก็เหมือนกับวิดีโอเกม ที่เราทุกคนสามารถเป็นผู้เล่นและผู้สร้างในเวลาเดียวกันได้ เขาเปรียบเทียบโลกที่เราอาศัยอยู่กับ The Matrix หรือโลกเสมือนจริง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยจิตสำนึกของเราเอง ทุกสิ่งที่เราประสบทุกเหตุการณ์ที่เราเผชิญ ล้วนเป็นผลผลิตจากความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของเราทั้งสิ้น ถ้าเราเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อ และเปลี่ยนความรู้สึก เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เหมือนกับการเปลี่ยนโค้ดหรือโปรแกรมของวิดีโอเกมเพื่อสร้างโลกที่เราต้องการ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวว่า ตัวเองกำลังติดอยู่ในเกมของ The Matrix ผ่านความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกเดิมๆ ที่สร้างขึ้นโดยประสบการณ์ในอดีต โดยเฉพาะอดีตที่เจ็บปวด หรือล้มเหลว ทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone และสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า มันเหมือนกับผู้เล่นเกมที่ติดอยู่ด่านเดิมๆ เพราะกลัวความพ่ายแพ้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีแหกคุกออกจาก Matrix นี้ ด้วยเคล็ดลับจาก Neville Goddard ผู้ที่สอนให้คนทั่วโลกได้ปลดล็อกพลังแห่งจิตใต้สำนึกเพื่อสร้างชีวิตในฝัน เตรียมตัวให้พร้อมรับยาเม็ดสีแดง ที่จะพาคุณไปพบกับโลกอีกใบ ขออธิบายเพิ่มเติมว่ายาเม็ดสีแดงมาจากหนังเรื่อง The Matrix ถ้าใครเคยดูจะเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น รู้หรือเปล่าว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้ มีคนมากมายที่ใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย ปล่อยให้โชคชะตาเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิต หรือทำตามคำสั่งของสังคม เป็นส่วนหนึ่งของระบบไปจนวันตาย แต่ Neville Goddard บอกว่า ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของเราเอง เขาเชื่อว่าเราทุกคนคือพระเจ้าผู้สร้างโลกของตัวเอง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนเป็นผลผลิตจากจิตสำนึกของเราทั้งสิ้น ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เราต้องเริ่มจากเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของเราก่อน มันคล้ายกับการเปลี่ยนโค้ดโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ เพื่อให้มันทำงานตามที่เราต้องการได้ แต่การเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนการฝึกฝนกล้ามเนื้อที่ต้องใช้เวลาและความอดทน เนวิลเขาได้คิดค้นสูตร 3 ขั้นตอน ที่จะช่วยรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างชีวิตในฝันได้ ขั้นตอนแรกคือ การสร้างห้องแลบทางจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ ปราศจากความคิดลบๆ ที่คอยบ่อนทำลายพลังสร้างสรรค์ของคุณ วิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุดคือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นเหมือนการดีท็อกจิตใจ ช่วยชำระล้างความคิดฟุ้งซ่าน และเปิดรับพลังงานบวกจากจักรวาลได้ ลองหาเวลาสงบสงบวันละ 20 นาที นั่งสมาธิเพื่อปล่อยวางทุกสิ่ง เพื่อให้จิตใจของคุณได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลัง เมื่อจิตใจสงบแล้ว คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังที่แท้จริงในตัวเอง พลังที่สามารถสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้ ขั้นตอนที่2คือ การตัดขาดจากอดีตที่เจ็บปวด อดีตที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด ความเสียใจ ความล้มเหลว ล้วนเป็นบั๊กหรือข้อผิดพลาดในระบบความคิดของคุณ ที่มันคอยฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า มันเป็นโปรแกรมเก่าที่กำลังรันอยู่ เนวิลแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า Revision หรือการเขียนโค้ดใหม่ให้อดีต โดยการนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวด แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องใหม่ให้จบลงอย่างมีความสุข มันเหมือนกับการตัดต่อภาพยนตร์ เปลี่ยนจากฉากเศร้าให้กลายเป็นฉากแห่งชัยชนะ ให้ทำซ้ำๆในจิตใจ จนกว่าความรู้สึกเจ็บปวดจะหายไป และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ทำให้ภาพนั้นจากพลังงานลบกลับมาสู่พลังงานปกติ และก้าวไปสู่พลังงานบวกได้ ทำจนคุณสามารถบอกกับทุกคนได้ว่า ต้องขอบคุณเหตุการณ์นี้ ที่ทำให้คุณสำเร็จมากมายแบบที่ปรารถนาไว้ หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าอดีตของเรามันแย่มากๆล่ะ เต็มไปด้วยความผิดพลาด ความล้มเหลวหรือบาดแผลที่ฝังลึก เราจะลืมมันได้จริงๆหรือ เนวิลบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่เราต้องเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออดีต อย่ามองอดีตเป็นบ่วงกรรม แต่มองมันเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เราเติบโต แข็งแกร่งและฉลาดขึ้น เหมือนนักกีฬาที่เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ เพื่อกลับมาชนะในการแข่งขันครั้งต่อไป อดีตไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณ แต่คุณต่างหากที่เป็นผู้กำหนด จงเรียนรู้จากอดีตแล้วปล่อยมันไป อย่าปล่อยให้อดีตมาฉุดรั้งคุณไว้ เพราะคุณมีพลังที่จะสร้างอนาคตใหม่ที่ดีกว่าได้เสมอ และเมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีตได้แล้ว คุณจะรู้สึกเบาสบายเหมือนนกที่โบยบินอย่างอิสระ พร้อมที่จะโผบินสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตในฝันของคุณ และขั้นตอนสุดท้ายคือ การใช้ Law of Assumption หรือกฎแห่งการสมมุติ ซึ่งเป็นอาวุธลับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย หลังจากที่คุณได้เข้าสู่สภาวะความว่างเปล่า จากการทำสมาธิมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และชำระล้างพลังงานลบ จากการเปลี่ยนจุดจบบาดแผลอดีตเก่าๆ ให้กลายเป็นพลังงานที่ดีได้แล้ว ขั้นตอนที่ 3 กฎแห่งการสมมุติ คือการสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมาใหม่ ในจินตนาการของคุณ ให้จินตนาการถึงชีวิตในฝันที่คุณต้องการ เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จ มีความสุข สัมผัสความรู้สึกนั้นอย่างเต็มที่ ราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง ยิ่งคุณรู้สึกอินมากเท่าไหร่ พลังแห่งการสร้างสรรค์ ก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เพราะจักรวาลจะตอบสนองต่อความรู้สึกของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด มันเหมือนกับการเล่นเกม The Sims คุณสามารถสร้างตัวละคร สร้างบ้าน สร้างอาชีพ และกำหนดทุกอย่างในชีวิตของตัวละครนั้นได้ กฎแห่งการสมมุติก็เช่นเดียวกัน คุณคือผู้สร้าง ผู้กำกับ และนักแสดงในชีวิตของคุณเอง เพียงแค่ใช้พลังแห่งจินตนาการ และเชื่อมั่นในพลังนั้นอย่างเต็มที่ ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่า การจินตนาการเพียงอย่างเดียวจะทำให้ฝันเป็นจริงได้อย่างไร มันฟังดูเหมือนนิยายเกินไปหรือเปล่า เนวิลได้อธิบายว่า การจินตนาการไม่ใช่แค่การคิดเพ้อฝัน แต่มันคือการสร้างความรู้สึกให้เหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ความรู้สึกนี่แหละคือกุญแจสำคัญ เพราะจักรวาลจะตอบสนองต่อความรู้สึกของเรา ไม่ใช่ความคิด ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนามาแล้ว คุณจะรู้สึกอย่างไร ตื่นเต้นดีใจ มีความสุขใช่หรือเปล่า ดังนั้นจงสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้น ราวกับว่าคุณกำลังได้รับมันอยู่ในขณะนี้ อย่าปล่อยให้ความสงสัยหรือความกลัวมาบดบังความรู้สึกของคุณ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตัวเอง เหมือนกับที่คุณเชื่อในกฎแรงโน้มถ่วง ที่มันทำให้คุณไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้า คุณก็ต้องเชื่อในพลังของจิตใต้สำนึก ที่สามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงได้เช่นกัน และเพื่อให้การใช้กฎแห่งการสมมุติได้ผลดียิ่งขึ้น เราจะมาเจาะลึกแบบพิเศษ เพื่อให้ขั้นตอนนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เนวิลแนะนำให้สร้างฉากในจินตนาการของคุณให้ชัดเจน มีรายละเอียด มีสีสัน มีเสียง และที่สำคัญที่สุด คือต้องมีอารมณ์ เพราะยิ่งฉากที่คุณสร้างสมจริงมากเท่าไหร่ พลังแห่งการดึงดูดก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น จงฝึกฝนการสร้างฉากในจินตนาการของคุณ ทุกวันก่อนนอน หรือในเวลาที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย ทำเหมือนกับว่าคุณกำลังดูหนังเรื่องโปรด ที่คุณเป็นตัวเอก และกำลังใช้ชีวิตในฝันนั้น ตรงนี้เราอยากให้ฟังให้ดี เพราะเป็นคีย์สำคัญ เปลี่ยนจากการดูหนังที่คนอื่นสร้าง มาเป็นสร้างหนังของตัวเอง และเปลี่ยนจากการชื่นชมหนังของคนอื่น มาชื่นชมหนังของตัวเอง หนังที่คุณเป็นตัวเอกและเป็นหนังที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ และอย่าลืมใส่ความรู้สึกความตื่นเต้น และความสุขลงไปในทุกฉากทุกเหตุการณ์ แล้วคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ของกฎแห่งการสมมุติด้วยตาของคุณเอง เอาล่ะเรามาสรุปอีกครั้ง กับเส้นทางสู่การหลุดพ้นจาก Matrix ฉบับ Neville Goddard มี 3 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. สร้างห้องแลบทางจิตใจเสมอ ทำทุกวันได้ยิ่งดี มันเหมือนการเตรียมห้องทำงานสุดพิเศษสำหรับโปรเจกต์ในฝัน ใช้การทำสมาธิวันละ 20 นาที เป็นเหมือนไม้กวาดวิเศษ ที่ปัดกวาดความคิดวุ่นวาย เพื่อเปิดรับพลังบริสุทธิ์จากจักรวาล 2. รีเซ็ตอดีตให้หมด เพื่อปลดล็อกอนาคต เพราะอดีตที่เจ็บปวด มันเหมือนไวรัสคอมพิวเตอร์ ที่คอยกัดกินพลังชีวิตคุณ ให้ใช้เทคนิค Revision เป็นยาต้านไวรัส ที่เข้าไปเปลี่ยนฉากเดิม เขียนบทใหม่ให้ชีวิต เปลี่ยนตอนจบจากร้ายกลายเป็นดี ให้กลายเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดที่คุณได้เจอ ทำจนกว่าคุณจะบอกทุกคนได้ว่า ที่คุณสำเร็จมากมายขนาดนี้ต้องขอบคุณเรื่องนั้นจริงๆ 3. ปลุกพลังจินตนาการด้วยกฎแห่งการสมมุติ จำไว้ว่าคุณคือผู้กำกับผู้เขียนบท และนักแสดงนำในชีวิตตัวเอง ใช้กฎแห่งการสมมุติเป็นเหมือนเวทมนต์ จงสร้างฉากชีวิตในฝันและเห็นภาพสัมผัสความรู้สึก ทำให้มันเป็นหนังที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ทำให้เป็นหนังที่ได้รางวัลออสการ์ที่คุณเป็นคนเล่นและเป็นนักแสดงนำ ทำราวกับว่ามันคือความจริง แล้วจักรวาลจะเนรมิตให้เป็นจริง ทำไปจนคุณรู้สึกว่าน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้างทุกคน ชาวจักรวาลแห่งจิตวิญญาณชอบเนื้อหานี้หรือเปล่า และถ้าชอบตรงไหนลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่าง เราตั้งใจเขียนสคริปต์นี้มาก และเราก็หวังว่ามันจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอนี้ เราขอให้แสงสว่างแห่งปัญญาได้นำทาง ให้คุณเห็นความจริงและหลุดออกจาก Matrix ได้พบกับพลังแห่งการสร้างสรรค์ส่องนำทางชีวิตคุณ สู่ความสุขความสำเร็จและอิสรภาพที่แท้จริง ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รักเพื่อส่งต่อแสงสว่างแห่งปัญญา และกดติดตามช่องจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ